โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้มาอยู่ผมค้างหน้า ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Home Sweet Home Survive เช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวของนิพานะครับก็อันนี้ผมก็ได้เขาแจกฟรีมานะเขาแจกหม้อละโมบมาตอนหลังอัปเดตนะครับก็ เปิดได้ไอ้ส่วนข้างหลังอันนี้นะแล้วก็เขาแล้วก็ ไอ้ skin แล้วก็อะไรเนี่ยแหละ แล้วก็เปิดได้อันนี้ด้วยซึ่งดีมาก เฮ้ยเอ้ยได้ชุดสงกรานต์ด้วยชุดสงกรานต์เขาก็แจกนะซึ่งเป็นกิจกรรมวันสงกรานต์เขาเลยแจกของเบลนะครับก็ดาวเอ้ยใครที่ซื้อก่อนวันอะไรนี่แหละเขาถึงแจกนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมก่อนครับว่ามันจะเป็นไงวันนี้เราจะมาเล่นเป็นนิพานะอ่ะ ในที่สุดก็หาเจอสักทีครับคนดู คือผ่านมากี่นาทีนะโหผ่านมา4 นาที กว่าจะหาเจอ โอ้เกินเพื่อนบางที เราก็เล่นเป็นนิพาเหมือนเดิมซึ่งพูดไปแล้วไม่รู้จะพูดอีกทำไม นี่เป็นไงยันเสือเสืออะไรก็ไม่รู้ ติดอยู่ที่แผ่นหลังซึ่งเบลน่าจะกลัวแน่นอน ยันเก็บไม่ได้ ทิ้งไว้นี่แล้วกันนะเพื่อนนะ เราก็มาเจอกันในแมปหนองน้ำอีกแล้ว เอ้ยได้ยินคนพังประตูไปขึ้นบันไดฝั่งนู้นดีกว่า มีคน ไอ้นี่ประตูอยู่ด้านบนนี่กล่องทอง Q Q E เขียวด้วย <coughs> ไม่เขียวอันสุดท้าย นั่นกูเจอแล้ว Q Q E ใจนิ่งสู้เสือ เว้ย เว้ย ใจเย็นเพื่อนโอ้โหอย่าบล็อกประตูดิโอ้เกิน เอ็งบล็อกประตูอ่ะ เอ็ง body block อะเพื่อน วิ่งอย่างช้า ระวังนะเพื่อนนะ มาอีกแล้ว ไอ้เวร ยังไม่ทันได้นี่ นี่ ไปเพื่อน หนีหนีหนี เออ นี่ ไปเลย เจ็บมาก ใครก็ได้มียาช่วยด้วย เจ็บมากเลย เขาเล่น พอได้ น่าจะเล่นเป็นอยู่คนนี้ ดูจากตรงละ ขอฮิลลิ่งก่อนละกัน นั่น กูอีกแล้ว โอ้ body block เพื่อน เกินไปเปล่า ขอโทษที่ลากมาหา ขอโทษนะที่ลากมาหา เอาอีกแล้ว โดนไล่ตลอด พอจะสวดทีไรโดนไล่ทุกที ขอสวดหน่อยละกัน E Q Q E E E นี่เริ่มกดโดนสีเขียวแล้ว Q E Q ได้ยินเสียงคัตเตอร์ E Q E มา ว่าแหละกูได้ยินเสียงคัตเตอร์ โอ้โห วิ่งอย่างไว เกินเพื่อน ว้าว กลัวเร็ว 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 โอ้ย อย่าบังดิ กลัวเร็ว อย่ามาเลย นี่
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
กลัวแล้วอย่ามา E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  Q Q โอ้ครับ Q Q Q เฮ้ย จะครึ่งแล้ว 21อีกแล้ว อีกแล้วนะ เพื่อนนะ เองจะมาหาแต่ข้าไม่ได้นะเพื่อนนะ เฮ้ย โอ้เกินเพื่อน อาจดูลายๆกันบ้างในบางทีนะ นี่ เอ้า โอ้โหเขากดเกาะพอดี โอ้ ตายเลยว่าคนดู เราเพื่อนชู อุตส่าห์จุกสุดขีด ขอบคุณครับพี่ชุบ ตะปูยิง สังขวานอนด้วย ขอหายยุงหายาก่อน นี่พอดีเลย ถือว่าใช้ได้ ผีอยู่นี่ โอ้โห กูโดนอีกแหละ ไอ้ฟุกโดนตลอด โอ้ย ฟุกโดนตลอด เขาไปเดินรอ เชี่ย วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ เอา เชี่ย ทางลงอยู่ไหนวะ อีกแล้ว เกินไปหรือเปล่า ฮะ เกินไปเปล่าเบล ขอปั๊มยาก่อนเลย ปั๊มยาอัดหน้ากันตรงๆแบบนี้แหละ เก็บน้ำน้ำวิ่ง สวดสวดสวด ต้องรีบสวดละ E E Q E Q Q E Q E 9R คืออะไร 9 วิ เอ้าไม่มีใครชุบเพื่อนเลย เราไปออกประตูนิวรณ์ดีกว่าไอ้เหี้ย โดนละ เฮ้ย เอ้าอย่า เก็บกล่องทำไมนะ โอ้ย เบลเกินไปเบล เอ้า โอ้นึกว่าจะเข้าห้อง โอ้เกิน โอ้จบเลย เอ้าเหลือเราคนสุดท้ายเหรอไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหเหลือเราคนสุดท้ายจริงด้วย โอ้โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับคลิปนี้น้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคนดู ก็โอ้โห จุกสุดชีวิตนะ คือเขาเล่นโหดมากนะ ไปแล้วเจอกันครับ